ครับผมเบนซ์ TheGaijinTrips นะครับ ก็วันนี้ผมว่าจะออกไปชิลเล่นที่บางแสน สบายๆสักหน่อยกับรถแม่บ้านของเราอะนะ ซึ่งความจริงก็ใช้งานหนักหน่วงไม่แพ้จากรถ บิ๊กไบค์ในแต่ละคันของผมอะเนาะก็บางทีเราออกเดินทางบ่อย แต่ก็ไม่ได้ดูแลรถที่บ้านเราที่เป็นรถแม่บ้านของเราเนี่ยนะฮะสักเท่าไหร่ วันนี้ก็ ว่าจะพาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสักหน่อย เพราะว่าพี่เชลใจดีเนี่ยสนับสนุนน้ำมันเครื่องเข้ามาให้เรานะ ก็อย่ารอช้าครับ เพราะว่า ผมว่าจะออกไปชิลแล้วก็ไปนัดเจอเขาช่วงบ่ายๆเนี่ยแหละนะที่อู่น้อยบางแสนนะ เดี๋ยวยังไงค่อย ว่ากันอีกทีที่อู่
ผมเตรียมตัวออกจากบ้านในช่วงสายของวันด้วยรถเวฟแม่บ้านสีน้ำเงิน ซึ่งการขี่รถมอเตอร์ไซค์ในครั้งนี้ก็คงไม่ใช่การขี่แบบหนักหน่วงแบบที่ผ่านมา แต่คงจะเป็นวันที่ผมขี่ใช้ในชีวิตประจำวันซะมากกว่า ซึ่งหลังจากเดินทางมาอย่างหนักหน่วงทั้งเดือน วันนี้ก็คงจะเป็นวันที่ผมจะได้ซ่อมแซมทั้งคนทั้งรถกับวันสบายๆในละแวกบ้านนะบางแสน หลังจากมื้อเช้าที่ตลาดหนองมน ผมก็มี plan จะเดินทางไปยังแกรนด์แคนยอนของจังหวัดชลบุรี เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดที่ได้รับความนิยมในปัจจุบัน ซึ่งถ้านับย้อนไปเมื่อ 7-8 ปีก่อน ในแถวนั้นก็คงยังจะเป็นป่าที่ผมกับเพื่อนเคยไปเดินเล่น แต่เมื่อการท่องเที่ยวเข้ามาอย่างในปัจจุบัน ก็ทำให้เกิดคำว่าแกรนด์แคนยอนอย่างที่ทุกคนรู้จักกันในจังหวัดชลบุรี และสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านในละแวก กระทั่งป้าและน้าของเพื่อนผมด้วยซ้ำ และเมื่อขี่มอเตอร์ไซค์มาได้สักพัก ผมก็เดินทางมาถึงยังแกรนด์แคนยอนคีรี
ข้างในนี้ก็มีของขายของอะไรเยอะนะอันนี้ก็ เป็นป้าใจครับ เป็นป้าของเพื่อนผมเอง <laughs> อากาศร้อนกว่าที่คิดนะฮะขออนุญาต เปลี่ยนกางเกงขาสั้นซะดีกว่า ไม่ไหว เดี๋ยวไปนั่งเล่นที่แกรนด์แคนยอนแล้วจะเหงื่อท่วมกันก่อนนะ
แกรนด์แคนยอนคีรี ณ จังหวัดชลบุรี อดีตเป็นบ่อลูกรังเก่าที่ปล่อยทิ้งร้างไว้หลายปี ทำให้เกิดบ่อน้ำขนาดใหญ่ที่มีสีเขียวมรกต และถูกโอบล้อมไปด้วยภูเขา ที่ในบางคนเรียกว่าภูเขาหิมะ แต่แท้จริงก็เป็นภูเขาหินฝุ่นของโรงงานโดยรอบ ที่หลายคนนิยมเดินทางมาถ่ายรูปกัน ซึ่งเป็นจุดที่ผมจะไม่เดินทางเข้าไป เพราะส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล และเมื่อนั่งลอยชายอยู่ที่แกรนด์แคนยอนคีรีได้สักพัก ก็ได้เวลาบ่ายโมงที่ผมได้นัดกับอู่น้อยบางแสนไว้ กับการนำรถแม่บ้านที่ใช้อย่างหนักหน่วงเข้าไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสักที
เอถึงร้านแล้ว เออพี่จอดตรงไหนได้ครับพี่พี่ครับจอดตรงไหนได้พี่ อ่า โอเค ที่ร้านน้อยบางแสนเนี่ยนะก็เป็นพันธมิตรกับ Shell Advance ของเราอยู่นะก็เดี๋ยววันนี้ให้พี่เขาแนะนำดีกว่าว่าอยากจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสักอย่างเนี่ยในรถแม่บ้านของเราเนี่ย จะเลือกใช้แบบไหนดีนะผมไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ด้วย
แนะนำตัวนี้นะครับผม
ครับผม
Shell Advance
ครับ
AX7
ครับ
10W30
โอเคไหนดูครับ ก็สำหรับน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับก็เหมาะสำหรับมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กและขนาดกลางนะครับช่วยให้ขับขี่ได้คล่องตัวขึ้นแล้วก็มั่นใจมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาวะที่กดดันแบบไหนน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับก็มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Active Cleansing นะครับก็สามารถช่วยปกป้องสิ่งสกปรกที่มาเกาะติดเครื่องยนต์นะก็เหมาะสำหรับรถแม่บ้านของผมเนี่ยที่ใช้งานทุกวันเนี่ยเป็นรถเล็กนะฮะก็ ระหว่างนี้พี่เขากำลังเปลี่ยนใส่น้ำมันเครื่องน่าจะออกไปหมดแล้วล่ะเดี๋ยวมาดูจุดต่อไปนะคือผมดูได้นะพี่ใกล้ๆก็ความจริงแล้วน้ำมันเครื่องตัวนี้ที่พี่เขาแนะนำที่เขาบอกมานะเขาบอกว่ามีความเหนืดที่หลากหลายแหละแต่วันนี้พี่เขาแนะนำว่าให้ผมใช้ตัว 10W30 ดีกว่าเพราะมันเหมาะกับรถของผมนะ ครับพี่นี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วไหมพี่
เรียบร้อยแล้วครับ
มันจะแรงขึ้นไหมเนี่ยผม
แรงขึ้นครับลองใช้ดูครับ
อ๋อ
90%
งั้นเดี๋ยวผมไปลองไปแว้นที่หาดดูเลยโอเคพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
และเมื่อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจนเรียบร้อย ก็ได้เวลาไป test drive ที่ชายหาดบางแสนในยามเย็น ซึ่งในทุกวันนี้ดูจะเป็นสถานที่ popular กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ด้วยความที่อยู่ห่างจากกรุงเทพไม่เกินสัก100 กิโล และชายหาดบางแสนที่ได้รับการดูแลและพัฒนามาอย่างดีทำให้เมืองแห่งนี้ก็ยังคงน่าอยู่อย่างที่ควรจะเป็น และห่างไปจากชายหาดบางแสนไม่มาก ก็เป็นจุดที่เราจะได้ขึ้นไปยังเขาสามมุก เพื่อพบลิงเจ้าถิ่นที่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากในบริเวณเขาแห่งนี้
หัวหน้ากี่อันเนี่ย ลิงเขาสามมุกนะฮะห้ามจับเด็ดขาดเพราะว่ากัดแน่นอนใช่ไหมครับพี่ กัดแน่นอนครับ กัดแน่นอนนะ กัดเลย กัดเลย ฉะนั้นไม่ควรมาให้กล้วยแบบใกล้ชิดแบบผมเด็ดขาด
พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินในยามเย็นของชายหาดบางแสน กับการ test drive ของผมที่จบลง ซึ่งก็เป็นการจบภารกิจง่ายๆในอีกหนึ่งวัน ที่ผมไม่ต้องเดินทางไกล
ครับผมหลังจากที่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง Shell Advance AX7 ไปเรียบร้อยนะก็รู้สึกว่ารถวิ่งได้ไกลขึ้นแล้วก็ลื่นขึ้นเยอะนะเพราะว่าความจริงแล้วรถก็ควรจะเปลี่ยนนะเพราะว่าประหยัดน้ำมันมากขึ้นอีกพอสมควรเลยแหละก็ผมรู้สึกว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับหลายๆคนนะที่จะดูแลรถแม่บ้านของตัวเองบ้างนะหรือว่าเรียกว่ามอเตอร์ไซค์เล็กแล้วกันผมว่าพอเปลี่ยนมาแล้วก็น่าจะค่าน้ำมันลดลงแล้วก็หลายๆอย่างในรถเนี่ยก็จะได้ลื่นขึ้นไม่ทำให้รถมันพังง่ายนะถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านแล้วกันก็เดี๋ยวผมต้องเดินทางต่อไปแล้วล่ะเพราะว่าพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วไปหาเพื่อนๆในค่ำคืนนี้ก่อนนะ
ฟ้ามืดครึ้มลงณชายหาดบางแสน ก็เป็นเวลาที่ผมจะแวะไปหาเพื่อนๆที่รออยู่ที่บาร์กับการพูดคุยสารทุกข์สุขดิบประจำวันในบาร์ของรุ่นพี่
วันนี้ทำ GoPro ตกหายอ่ะ วันเนี้ย ขี่รถมอเตอร์ไซค์ชิวๆหาแล้วหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
แล้วมึงได้ลงไปหาปะ
คน บริจาคซะงั้นกลับไปดูสองเป็นชั่วโมงอะหาอีกแล้ว
ลุ้นว่าจะมีคนเจอไหม
เจอมันก็ไม่มาคืนมึงหรอกขายจริง
อืม
ดูเหมือนจะได้เวลาที่ผมจะต้องกลับบ้านสักทีสำหรับคนที่แค่จะเดินทางออกมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แต่ท้ายที่สุดก็มักจะไม่ได้กลับบ้านง่ายๆ ซึ่งผมเห็นว่าเราควรจะต้องจบเรื่องราวในวันนี้สักที ก่อนที่จะต้องออกเดินทางอีกครั้งในวันพรุ่งนี้